สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับมอเตอร์ไซค์นะครับที่ ช่างกบนะครับได้ทำการบิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าหากท่านใดนะครับมีความสนใจอยากจะได้มอเตอร์ไซค์สภาพสวยๆนะครับเป็นรถเก็บงานแล้วนะครับ เอาไป เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับขี่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมรายละเอียดนะครับมีอยู่ด้วยกันสามคันนะครับก็ ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่ง TZR นะครับแล้วก็ อาร์ ซี อีกสองคันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียด นะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะให้รีวิวนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ว่าจะเป็นรีวิวเพื่อขายรีวิวเพื่อโชว์รีวิวอะไรก็แล้วแต่อยากจะอวดอยากจะให้ดูรถนะครับสวยๆนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง รับ โปรโมทสินค้ารับรีวิวสินค้านอกสถานที่ด้วยนะครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาไปดู นะครับ ชมรายละเอียดกันกับทางช่างหนึ่งนะครับคนที่ทำรถนะครับสาม สามคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างหนึ่งนะครับช่างหนึ่งก็เป็น ช่างนะที่ทำรถนะครับกับทีมงานช่างกบนะครับนี่ อย่างที่ทุกท่านเห็นสามคันนี้เดี๋ยวผมจะให้ ช่างหนึ่งเนี่ยช่วยอธิบายนะครับรถแต่ละคันว่าทำอะไรไปบ้างแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะได้มอเตอร์ไซค์ทั้งสามคันนี้นะครับเดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันที่ TZR ก่อนเลยนะครับช่างหนึ่ง
ครับผม
คันนี้ทำอะไรมาบ้างครับช่างหนึ่ง
ก็ชุดสีนะครับ ก็คือเก็บใหม่ทั้งคันเลยนะครับ
อ่าชุดสีเก็บใหม่
โครง พวกโครง พวกสวิงองสวิงอาร์มเก็บใหม่หมดครับผม
อ่ามีอะไรอีกอธิบายไปเรื่อยๆเลยครับ
แล้วก็จะเป็นโช้คหน้านะครับ โช้คหน้าเราก็ปัดเงา
เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละรายการอ่ะชุดสีนะครับ
ครับผม
ชุดสีทำสีใหม่นะครับทั้งคันเลยนะครับ อ่าชุดสีทำสีใหม่ทั้งคันเลยแล้วก็โครง ทำสีใหม่โครงสวิงอาร์มเท่าที่เห็นก็คือทุกอย่างเลย
ครับ ใช่ครับ
บิ้วใหม่หมดเลยนะครับบิ้วใหม่หมดเลย อ่าส่วนโช้คหน้าปัดเงาใช่ไหม
ใช่ครับ ปัดเงาครับ
ใช้วิธีปัดเงา อ่ามีอะไรอีกครับอ่ะ
แล้วก็
เอาเอาภายนอกก่อนนะเอาภายนอกก่อนดู
ครับผม ก็นั่นแหละครับ ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ
อ่า
เพราะว่าเราก็เจ็บมาจนไม่รู้จะไปเจ็บตรงไหนแล้วครับ
<laughs> เก็บเกือบครบ
<laughs> ใช่ครับ
ก็ ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นเป็นงานบิ้วนะครับงานบิ้วมันก็จะมีบางตัวที่เบิกแล้วก็บางตัวที่ ที่เป็นการ นำเขาเรียกว่านำอะไหล่เดิมมาบิ้วนะครับ
ใช่ครับ
ผมเห็นแล้วมันกาบโตมากเลยครับหน้าเท่าไหร่เนี่ยหน้าสิบเจ็ดหลังเท่าไหร่หลังสิบแปดไหม ล้อคอมนะครับกาบโตนะครับกาบใหญ่เลยสวยเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยางแบบยางใหญ่มาก นะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบสไตล์ของคนที่ชอบล้อใหญ่ๆนะครับคือล้อใหญ่มันดีตรงเวลาเราขี่มันนุ่มมันนิ่มนวล นะครับอ่ะคันนิดนึงคันนี้เนี่ย เป็นรถ TZR นะครับจดทะเบียนปีสามเจ็ด นะครับสีก็ตามนี้เลยสีเทาดำภาษีภาษีเต็มนะ
ครับผมภาษีเต็มครับ
ภาษีปีหกห้านะครับที่ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เอกสารครบภาษีปีหกห้านะครับสำหรับ TZR คันนี้ ย้ำอีกทีนึงนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีสามเจ็ด นะครับภาษีเต็มนะครับภาษีปีหกห้าราคา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อได้นะครับที่คุณกบนะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งเก้า สี่สี่สองสอง อีกทีหนึ่งนะครับ เบอร์คุณกบนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่งเก้า สี่สี่สองสอง สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับเป็นเบอร์ add ไลน์ได้นะครับนะ นี่ โซ่สเตอร์เบิกใหม่เท่าที่ผมเห็นซี่ลวด ขึ้นใหม่นะครับดุมดุมใหม่ โช้คเบิกใหม่นะครับเครื่องทำอะไรมาบ้าง
ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องเราทำคว้าลูกใหม่ครับ เป็น ไซส์ไซส์ร้อยครับ
ลูกไซส์ร้อย
ใช่ครับ
อืม
แค่นั้นแหละครับที่ที่เหลือก็ข้างในก็ไม่ได้ทำอะไรหม้อน้ำปีเนียมใช่ครับ
หม้อน้ำมีเนียมนะเท่าที่ผมเห็นนะ ใส่หม้อน้ำมีเนียมระบบไฟทุกอย่างครบหมดไหม
ติดทุกจุดครับผม
ติดทุกจุดนะครับ รับประกันได้เลยกระจกนี่น่าจะเบิกใหม่นะสวยเลย
ครับผมกระจกเบิกใหม่ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันนะครับเพื่อได้ เป็นข้อมูลเบาะนี่หุ้มใหม่ไหม
ใช่ครับเบาะทำใหม่ครับ
อ่าเบาะก็ทำใหม่นะครับนี่ฝาเครื่อง ฝาคลัตช์ทำใหม่หมดเลยนะครับหม้อน้ำมีเนียม
ครับผม
นะครับด้านในหม้อน้ำมีเนียมนะครับ เดี๋ยวจะให้ ช่างหนึ่งสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย
ได้ได้ครับ
อ่ะ อ่าเสียงวาล์วนะครับเสียงดังมากเสียงวาล์ว อ่ะเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเบิ้ลได้เลยครับช่างหนึ่ง อืม ระบบไฟเป็นยังไงระบบไฟ
ระบบไฟนะครับ
ไฟเลี้ยว
อ่าไฟเลี้ยวนะครับ
ไฟหน้า อ่ะไฟเลี้ยวนะครับ
ไฟเลี้ยวด้านซ้ายติดนะครับ อ่า โอเคด้านขวา
ขวาครับ
โอเคครับ
อืม ไฟหน้า
ไฟหน้าครับ
อืมโอเคไฟสูงไฟต่ำ
โอเคครับผม ครับผม
โอเคอ่ะติดนะครับพอดีมันสว่างนะแสงมันก็เลยไม่ค่อยชัด
ครับผม โอเคครับ
โอเคอ่ะติดเครื่องได้ นี่แหละครับใครใดสนใจก็ ทักมาได้เลยนะสำหรับ TZR คันนี้ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ขออนุญาตประมาณนี้ก่อนนะครับพอดีอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
ครับผม <laughs>
<laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาอาจจะเบิ้ลดังไป เพื่อที่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้ดูนะครับรายละเอียด TZR ตัวนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านใดที่สนใจก็เบอร์ช่างกบนะครับที่ผมได้ให้ไว้นะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับอ่ะ ต่อไป อาร์ ซี คันนี้เนี่ย มีอดีตกับผมนะสำหรับรถคันนี้เป็นรถที่ผมใช้เมื่อ เอ่ออยู่ม หนึ่งนะครับ อาร์ ซี หนึ่งร้อย เป็น อาร์ ซี หนึ่งร้อย เอ่อเป็น อาร์ ซี หนึ่งร้อยนะครับรถปีสามสิบนะครับภาษีปีหกห้าเหมือนกัน นะเป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันเหมือนกันนะครับราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้องถาม ช่างหนึ่งว่าทำอะไรไปบ้างสำหรับรถคันนี้ ทำอะไรมาบ้าง
ก็ เช่นเคยครับก็เก็บงานสีทุกจุดเหมือนเดิมครับผม
ทั้งคันเลย
ใช่ทั้งคันก็น็อตน็อตจะเป็นชุบทั้งคันเลยนะครับ
น็อตชุบทั้งคัน
ถ้าเป็นน็อต ใช่ครับผม
ตัวไหนบ้างอ๋อพวกนี้เหรอ
ใช่พวกท่อพวกอะไรชุบใหม่หมดทั้งคันเลยครับ
คือน็อตชุบใหม่เอ่อตัวท่อก็ชุบใช่ไหมเท่าที่ผมดูสี
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมท่อแท้ครับเดิมแท้ชุบ
ท่อชุบ อ่าชุดสีทำใหม่นะครับชุดสี อาร์ ซี ป้ายเป็นป้ายเดิม
ครับผม
แต่ว่าเก็บงานสีใหม่นะครับตัวนี้บังโคลนล่ะของเก่าหรือของใหม่
ครับ เบิกครับตัวนี้เบิก
บังโคลนเบิกนะครับบังโคลนเบิกล้อคอมเอ่อล้อบันไซนะครับ
ครับผม ครับ
หน้าหลัง ทุกล้อเนี่ยซี่ลวดอะไรทุกอย่างเนี่ยพวกนี้ขึ้นใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับ อ่านี่ สวยเลยเดี๋ยวจะให้สตาร์ทให้ฟังเสียงเลยเพราะว่ารถ รถเล็กมันไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่า มันเป็นรถที่ อาร์ ซี หนึ่งร้อยเนี่ยเป็นรถที่คนเขา เริ่มเก็บกันนะเพราะว่ามันเป็นรถที่ขายดีมากๆในสมัยนั้น
ครับ
ท่านผู้ชม นะรถรถปีสามสิบนะครับราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับรถปีสามสิบนะ อาร์ ซี คันนี้เนี่ยพวกบังโคลนพวกนี้เบิกหรือว่าบิวอะ
ตัวนี้บิ้วใหม่ครับ
บิวใหม่เป็นบังโคลนเดิมนะสภาพสวยมากเลย
ใช่ครับ
นี่ นี่ อาร์ ซี หนึ่งร้อยนะครับบังโคลนตัวนี้ยังเป็นเหล็กนะครับ
ทรบทรบภาษีเต็มนะครับตัวนี้
ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ภาษีหกห้าด้วยครับ นะรถรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปเป็นรถที่ผมใช้เมื่อ ผมอยู่ม หนึ่งนะครับคุณพ่อซื้อมามือสอง โอ้สมัยนั้นดีใจมากๆเลยมีมอเตอร์ไซค์ขี่เป็น อาร์ ซี นะนี่ไมล์มันจะแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับ ตอนนั้นผมลองขี่สุดๆนะได้แค่หนึ่งร้อยสิบสำหรับ อาร์ ซี ตัวนี้ อย่างที่บอกมันเป็นรถใช้งานมันเป็นรถครอบครัวอ่ะสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย โอ้เงียบกริบเลยนะเครื่องเงียบเลยอะ เงียบนะถือว่าเงียบนะ
เงียบเงียบครับ
นี่ เงียบกริบเลยเสียงแหวนเสียงลูกเสียงอะไรตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ เสียงออกปลายท่ออย่างเดียวเลยเงียบกริบเลย อันนี้ก็ของเดิมนะ
ใช่ครับของเดิมติดรถครับ
ของเดิมติดรถเลยนะครับตัวนี้ไอตัวการตกเนี่ย
ครับผม
เนี่ยของเดิมนะครับตัวนี้น่าจะบิ้วไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นยาง
มันเป็นยางครับผม
มันเป็นยางมันบิ้วไม่ได้ เปิดเบาะดูหน่อยได้หน่อยไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว test ไฟก่อนก็ได้
ได้ครับ
อ่ะ test ไฟนะครับไฟเลี้ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่างหนึ่ง test ให้ดูหน่อย
ขับไฟเลี้ยวอ่าฝั่งนี้ นะครับ
อ่าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเรียบร้อยไฟหน้า ไฟหน้านะครับติดนะเดี๋ยวขอดูไฟท้ายหน่อย
ครับผม
ถ้าตัวไหนที่มันมีปัญหาหรือว่าใช้งานไม่ได้เดี๋ยวช่างเก็บงานให้หมดนะครับถ้าในระหว่างที่ผมรีวิวที่มันแบบใช้งานไม่ได้
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมจะให้เปิดเบาะให้ดูหน่อยเพราะว่า ติดได้เลยครับเวลารถซื้อรถเก่าเนี่ยบางทีดูแต่ภายนอกไม่ได้นะต้องดูแบบ ต้องดูถึงข้างในด้วยนะครับว่า
นี่ครับ
สภาพมันเป็นยังไงโอ้ ข้างในสวยมาก <laughs> เก็บงานสีใหม่หมดเลย
ครับผม
แห้งๆเลย เนี่ยแห้งมากเลย ถังน้ำมันถังน้ำมันสวยอยู่ครับถังน้ำมันใช้ได้เลยขนาดรถนี่กี่ปีแล้วเนี่ย เอ่อปีสามรถปีสามศูนย์ปีนี้ปีหกสี่
ก็หลายปีอยู่นะครับ
โอ้สามสิบ สามสิบสี่ปีครับท่านผู้ชม
ผมยังเป็นเด็กอยู่เลยครับเนี่ย
เกิดแล้วเหรอ
เกิดแล้วครับผมยังเป็นเด็กอยู่เลย
<laughs> บางคนยังไม่เกิดนะครับสำหรับรถคันนี้ สามสิบสี่ปี สุดยอด อืม อ่ะราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อาร์ ซี คันนี้นะครับสีเทา นะครับ อาร์ ซี หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะยังไงใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะมาถึงคันต่อไป อันนี้ก็เป็น อาร์ ซี เหมือนกันแต่ว่าเป็น อาร์ ซี แปดสิบ มัน ซี ซี มันต่างกันอยู่ ยี่สิบ ซี ซี ก็ไม่เข้าใจว่าจะทำให้มันต่างกันทำไมนะครับสมัยนั้น <laughs> ต่างกันแบบอาจจะเป็นด้วยเรื่องราคานะครับที่แบบอยากจะให้ราคามันถูกลงมานะแต่ว่าอย่างว่าแหละมัน มันห่างกันแค่ ยี่สิบ ซีซีนึง ก็ไม่รู้ว่าจะทำมาเพื่ออะไรอ่ะสำหรับรถคันนี้ สีสันมันสะดุดตาแล้วก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมมากสำหรับรถ อาร์ ซี สีน้ำเงินคันนี้ ก็เป็นรถจดทะเบียนปีสามเก้านะครับ เอ่อ ภาษีหกห้าเหมือนกันนะครับราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อาร์ ซี คันนี้นะครับบิ้วใหม่เหมือนกันนะครับไฟสวยมากเลย ไฟเงาวับเลยนะครับ ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทบิ้วใหม่ทั้งคันเช่นเดียวกัน นะครับบางคนสวยชุดสี ชุดสีนี่สีสวยมากทำสีสวยมากครับ เงาวับเลย อืม นี่ เก็บงานได้แบบสวยงามเลย เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับอ่ะไฟท้าย ตัวนี้เป็น อาร์ ซี แปดสิบ นะครับ
ใช่ครับ
อ่า โช้ค ก็
ตัวนี้เบิกใหม่นะครับโชค
นี่ โช้คเบิกใหม่
ครับผม
ของ วาย เอส เอส เหรอ เห็นติดสติกเกอร์
ใช่ครับของวาย เอ เอส ครับ
อ๋อ วาย เอส เอส ทำโช้คแบบนี้ด้วย
ครับผม
สุดยอด แต่ว่าสติกเกอร์มันเป็น อาร์ ซี หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่ามันมัน
หาไม่ได้ครับ
อาร์ ซี แปดสิบ มันหาไม่ได้ ก็เลยต้องติด อาร์ ซี หนึ่งร้อย อันนี้ต้องแจ้งนะครับ ท่อก็ชุบใหม่นะ
ครับผม
น็อตล่ะ
น้อยก็ชุบทั้งคันเหมือนกันครับ
น็อตชุบทั้งคันนะครับ ชุบทั้งคัน
กันตกนี่ก็ชุบเหมือนกันครับ
นี่การตกอ่านี่นี่นี่ข้อแตกต่างระหว่าง อาร์ ซี หนึ่งร้อย กับ อาร์ ซี แปดสิบ มันดูตรงนี้แหละ ผมจำได้แล้ว สมัยนั้นจะดูได้ไงว่ามันนอกจากตัวป้ายที่มันบอกว่า แปดสิบ กับ ร้อย แล้วเนี่ย มันยังมีตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นข้อสังเกต อาร์ ซี หนึ่งร้อย เนี่ยมันจะเป็นยางนะครับ เป็นแป้น เป็นแป้นแบบนี้นะ อาร์ ซี หนึ่งร้อย เป็นแป้นยางแบบนี้ ส่วน อาร์ ซี แปดสิบ ครับ นี่มันจะเป็นเหล็กแบบแบบนี้ เป็นเหล็กกันตกแบบนี้นะครับนะ อันนี้ก็ เอ่ออ่ะฟังเสียงกันหน่อย อันนี้ก็ไมล์ร้อยยี่ อันนี้มันเริ่มเป็นตัวใหม่ๆแล้ว มันจะสวยหน่อย มันจะเริ่มแบบมีสีสันนะครับ เงียบกริบเลย คงไม่ต้องเบิ้ลให้ดูรอบนะ <laughs> แค่ฟังเสียงก็ดูรู้แล้วนะครับว่ารถมันเป็นยังไงนะ เครื่องเงียบกริบเลย อืม เครื่องเงียบ เครื่องเงียบครับ เครื่องเงียบ โอเคเลย ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท อาร์ ซี นี่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน อ่ะ เดี๋ยวเทสไฟให้ดูหน่อย อ่า ไฟนะครับ
ครับผม
อันนี้ไฟหน้าด้วย อ่ะ ไฟหน้าด้วย ไฟหน้า ไฟหน้าไม่ติด
ติดไหมครับ
ฮะ เดี๋ยวเช็คให้นะครับ
ครับเดี๋ยวเช็คให้ตัวนี้
อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไฟหน้า เดี๋ยว เดี๋ยวให้ช่างเช็คให้ ปกติไฟหน้ามันเปิดตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเปิดมา
ครับผม
อาจจะไม่หลอดขาดก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ แต่ แต่ดังนะครับ อ่า เมื่อกี้ลืมเช็คแต่ แหมสวยจริง ทรงมันได้ ทรงมันได้ ยุคเก้าสิบ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวดับเครื่องได้เลย นะครับก็ เดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับ TZR ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้านี้ก็เป็นรถบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับเป็นรถจดทะเบียนปีสามเจ็ดนะครับภาษีปีหกห้า เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ TZR คันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้หลังจากที่สรุปสามคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคันนี้ อาร์ ซี คันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปีสามสิบนะครับ อาร์ ซี หนึ่งร้อยนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปีสามสิบภาษีหกห้าเช่นเดียวกัน ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน คันสุดท้ายเป็น อาร์ ซี แปดสิบ นะครับสำหรับรถคันนี้บิ้วใหม่เช่นเดียวกันสวยมากๆนะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทภาษีปีหกห้ารถทุกคันมีเอกสารครบทุกคันนะครับรถพร้อมใช้ทุกคันรับประกันนะครับจากทีมงานช่างกบนะโดยเบอร์ติดต่อนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ เอ่อเข้ามาดูรถนะพิกัดอยู่ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ด นะครับก็พิกัดเนี่ยเดี๋ยวถามทางช่างกบได้นะครับเบอร์ติดต่อช่างกบอีกทีหนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง สอง นะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ช่างกบสามารถแอดไลน์ขอรายละเอียดอะไรได้เลยนะครับ อ่ะ หมามันเดือนมันมันเดือนสิบสองเนาะ
<laughs> ครับ <laughs>
เดือนสิบสอง <laughs> ช่วงนี้หมากำลังไอ้นี่นะครับอ่ะอย่าไปสนใจเรื่องหมาเลยมาสนใจเรื่องรถ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสามคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ คุณกบนะครับตามเบอร์ติดต่อที่ได้ให้ไว้นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับรับรีวิวนะครับ สินค้ารับรีวิวมอเตอร์ไซค์รับรีวิวของแต่งรถนอกสถานที่หากท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับยินดีไปถึงบ้าน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้อีกเอ่อการบริการอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับฟ้าใสไรเดอร์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสนใจรถมอเตอร์ไซค์สวยๆก็ติดต่อมาได้เลยนะครับทั้งสามคันที่ผมได้มีการรีวิวไปด้านหลังนะครับติดต่อคุณกบได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ